ล่าสุดกับหุ่นทุกคนดูแตกตื่นตื่นเต้นรวมถึงนี่ด้วยเป็นไงบ้างคะ
<chuckles> ครับ
ส่วนตัว
หุ่นนะครับ
ทุกคนบอกสับมากเออซูมแล้วซูมอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ ซูมข้างบนหรือว่า
ข้างบนข้างบนข้างบน
อ๋อซูมข้างบนก็ฟิตหุ่นครับคือผมตั้งใจว่าภายในปีนี้เนี่ยเป็นความตั้งใจก่อนนะปลายปีอยากที่จะฟิตหุ่นจนไปประกวดได้ครับผมอยากประกวดเป็นพวกแบบ fitness model อะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะไปประกวดเวทีต่างชาติก็คือแบบประเทศเกาหลีอย่างเงี้ยครับก็อันนี้คือความตั้งใจเล็งไว้ก็เลยรู้สึกว่าเราฟิตหุ่นมาประมาณหนึ่งแล้วเราก็ถือว่าเราซ้อมถอดเสื้อ ซ้อม pose ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยละกันใส่
คือซ้อมโชว์
ซ้อมโชว์ <laughs> เฮ้ยฮัลโหลสวัสดีครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบว่า อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราแบบว่าเหมือนต้องมาแบบเพาะกายแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับก็คือเริ่มต้นเนี่ยผมเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้วแล้วก็พอหุ่นมันเริ่มเหมือนแบบเริ่มสวยงามเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย คือผมอาจจะมีคำหนึ่งในหัวที่ท่องไว้ตลอดคือคำว่าขาดลอยครับคือหมายความว่าถ้าเราจะทำอะไรอ่ะเราต้องขาดลอยคือถ้าเราจะฟิตหุ่นให้สวยเราต้องสวยขาดลอยเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบทุ่มเทมากแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบการตั้งเป้าหมายเพื่อให้คำว่าขาดลอยมันสำเร็จอ่ะก็เลยรู้สึกตัวเองว่าเราต้องตั้งเป้าให้มันยากเอาไว้ก่อน
เหมือนกฎระเบียบของเรามันเยอะขึ้นไหมในการดูแลแต่ละขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับผมก็ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะมาสักพักแล้วคือเราเข้มงวดมาประมาณหนึ่งแล้วที่เหลือเนี่ยตอนนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มความเข้มข้นของการซ้อมแล้วก็ให้รู้ว่าอ่ะช่วงไหนอย่างช่วงที่ผมจะถ่ายรูปเงี้ยเราก็เรียนรู้ว่าการ diet ก่อนถ่ายรูปเนี่ยเป็นแบบไหนเผื่อถ้าอนาคตเราประกวดเราจะต้องรู้ว่าเรา diet ก่อนประกวดหรือขึ้นเวทีจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับผม
อันนี้เป้าคือว่าการแข่งเพื่อการแข่งขันเลยใช่ไหมคะหลังจากนี้
ใช่ครับ คือถ้าเรื่องดูแลรูปร่างเนี่ยคือหลักๆแล้วอยากที่จะไปแข่งให้ได้ครับ แต่ว่าเรื่องที่แบบสมมติถ้าเป็นเรื่ององค์ความรู้เนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสอนแล้ว คือผมพยายามพัฒนาคู่กันทั้งความรู้แล้วก็การเป็นตัวอย่างที่ดีอะไรเงี้ย
ตอนนี้คือจะมาแบบมาเอาดีทางเส้นทางนี้เลยไหมคะทั้งดูแลตัวเองแล้วให้ความรู้อะไรไปด้วย
ใช่ครับ ก็คือหลักๆ ตอนนี้ตั้งใจว่าจะมาเอาดีด้านออกกำลังกายด้านเป็นครูสอนออกกำลังกายแล้วก็การเป็นตัวอย่าง คือเขาบอกว่าถ้าคนเป็นครูเนี่ยทำในสิ่งที่เหมือนแบบเหมือนทำให้ดูอะครับว่าใครๆก็ทำได้นะเราไม่ได้สอนอย่างเดียวแต่เราทำให้ดูอย่างเงี้ยลูกศิษย์เราก็จะได้มีกำลังใจหรือใครก็ตามที่แบบดู IG เราอยู่อะแล้วเขาอยากที่จะฟิตหุ่นหรือเขาอยากที่จะประกวดแล้วเขาเคยมีความคิดว่าแบบเฮ้ยไม่น่าจะเป็นไปได้อะเขาจะได้เห็นว่าแบบเราที่เคยมาจากผอมมากจนวันนี้เรายังมาได้ขนาดนี้เขาก็ทำได้เหมือนกัน
กี่ปีคะนัทกว่าจะได้ขนาดนั้น
ก็คือมาถึงตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ใช่ไหมครับตอนนี้ใช้เวลาประมาณ2ปีกว่าๆแล้วครับที่แบบที่ฟิตหุ่นคุมอาหารจริงจังครับ
อย่างถ้าแบบในเรื่องของประกวดอะค่ะนัทมองว่ามันจะต้องไปกว่านี้อีกไหมคะหมายถึงว่าเรื่องหุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับก็คือตอนเนี้ยถามว่าหุ่นผมเนี่ยผมคิดว่ามันยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปบนเวทีอย่างสง่าผ่าเผยได้มันน่าจะต้องแบบพัฒนาไปอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือแบบ
ยังไม่ได้อีกเหรอ
ใช่ครับ
นี่คือมันยังจะต้องกว่านี้อีก ใช่เหรอ
อย่างผมเนี่ยผมแบบผมยังติดเรื่อง lower body ครับก้นกับขาเนี่ยมันยังมี
เออ
muscle ไม่ได้เยอะมาก ส่วน upper body เนี่ยจริงๆก็หลังตอนนี้พอได้แล้ว แต่ว่าข้างหน้ากับหัวไหล่อะไรเงี้ยก็ต้องพัฒนาอีก ก็คือโดยรวมก็คือเหมือนยังต้องไปอีก
อ๋อแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันบึ้กไปกว่านี้กับในเรื่องของการทำงานมันพอดีกันใช่ไหมคะ
เออมันกระทบในการทำงานถ่ายละครอะไรอย่างงี้ปะ
อ๋อ ก็เหมือนเราตั้งใจว่าเราจะประกวดหรือว่าเอาดีในแง่แบบเหมือนหุ่นเขาเรียกว่าหุ่นจำพวก sport model อะครับ
อะค่ะ
มันก็จะเป็น
มัน เป็นประเทศใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะมีประเภทแบบ sport model หรือว่า body build คือถ้า body build เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตัวแบบใหญ่มาก แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราจะไปในทางโมเดลมากกว่าก็เป็นประเภท
แบบมาสายนี้เลย
ก็คืองานก็คืออาจจะแบบว่าช่วงนั้นเขาเรียกว่าไง
อ๋องานเหรอครับ งานก็ถ้าเกิดช่วงที่ประกวดอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องล็อกคิวเพื่อทุ่มเท
ก็ต้องเบรก อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ผมค่อนข้างล็อกคิวมาด้านออกกำลังกายเยอะนะงานในวงการก็แบบเหมือนจะมีการกรองมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
แต่ทีเนี้ยมันพอมันมีผลดีว่าเออเราได้แต่มันก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่ก็จะแบบเหมือนเป็นไปทางลบอะไรอย่างเงี้ยมีแบบไดเรกอะไรมาแปลกๆอะไรถึงเราไหม
direct แปลกๆอะครับก็มี <laughs> อ๋อก็จะมีเหมือนแบบคือแบบ
พอเรา ยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
คือแต่คือส่วนมากก็จะไม่ได้ตอบไม่ได้โต้ตอบนะครับเขาก็จะมีแบบคุยมาในแง่เหมือนแบบ sexual หน่อยอะไรเงี้ยก็มีบ้างทั้งชายและหญิง
เออ แอบตกใจไหมคะ
<laughs> ตกใจไหมผมว่าผมเริ่มชินแล้ว
ชินละ
ผมเริ่มชินแล้วครับ
มาบ่อย
ก็ไม่ได้เชิญชวนนะครับไม่ได้เชิญชวนให้บ่อยๆแต่ว่าพอเริ่มเห็นบ่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าโอเคก็ไม่เป็นไรก็เราก็รับฟังไว้ว่าเขามีมุมมองแบบนี้แล้วเราก็ทำอย่างอื่นต่อแล้วอะไรเงี้ย
ๆอ่าอ่าอ่า
คืออ่าน
จริงๆแอบกลัวไหม
แต่ว่า
คือได้เห็นครับได้เห็นครับแต่ว่าเราไม่โต้ตอบ ใช่ครับบางคนก็คือตอนนี้เปิด train ออนไลน์อย่างเงี้ยครับบางคนเหมือนเขา DM ใน IG แล้วเราไม่สนใจอะไรเงี้ย
เออ
เขาก็ <laughs> add LINE Official
เพื่อที่จะมาสมัครเรียนกับเรา
เพื่อที่จะมาพูดคำนั้นกับเรา
เอา
อุ้ย
อะไรเงี้ยครับก็ใน Line Official จะมีแอดมินดูแลเงี้ยแอดมินก็จะแคปมาบอกว่า
อย่างนี้นะ
เอาไงดีครับอะไรเงี้ยก็บอกไม่เป็นไรไม่มีอะไร
แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบคุกคามถึงกับตัวแบบจู่โจมอะไรอย่างงี้
อ๋อยังไม่มีครับยังไม่มีครับส่วนมากเป็นคำพิมพ์ที่พิมพ์เฉย
จริงๆแอบกลัวไหมคะเอาจริง
ๆก็ไม่ได้กลัวนะครับคือแบบคือไม่ใช่คำว่ากลัวแต่ว่าเราก็แค่รู้สึกว่าเออมันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเรานำเสนอคือภาพเราที่นำเสนอออกไป มันก็มีสิทธิ์แหละที่จะแบบถูกมองหรือว่านำไปพูดแบบนี้แล้วก็เหมือนเราก็ยอมรับไปแล้วประมาณหนึ่งอะแต่ว่าเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราตั้งใจนำเสนอในแง่ของ healthy แล้วแบบความสวยงามของหุ่นของ body ในอีกมุมหนึ่งมากกว่า
อีกบทบาทอ่ะ
เป้า เป้าหลังจากนี้เป้าหลังจากนี้ของนัทคืออะไร
เป้า
ตั้งเป้าไว้ไง
โอเคถ้าพูดถึงแบบเป้าหมายในการฟิตหุ่นเป้าหมายในการฟิตหุ่นของตัวเองอ่ะก็คือผมอย่างที่บอกคือผมอยากพัฒนาหุ่นตัวเองแบบทางร่างกายครับจนไปถึงขั้นที่สามารถแบบประกวดเวทีต่างชาติได้ในโหมดของพวกsport model ครับแล้วก็คือจะพูดถึง คืออันนี้เป็นเรื่องแบบอาจจะวัดกันยากแต่ว่าอยากให้คนอ่ะเวลาถ้าเขาเหมือนแบบมีคนยื่นไมค์ถามเขาหรือถามเขาว่าแบบคิดว่าแบบนักแสดงผู้ชายคนไหนหุ่นดีที่สุดหรือว่าอยากเห็นใครเป็นไอดอลอะผมอยากให้ชื่อผมอ่ะติดอยู่ในโผเขาแบบ
เออ
top three อะไรเงี้ยอันนี้เป็นความฝันอยากให้เขาแบบเห็นเราเป็นไอดอล
ต้องไปเพิ่มน้ำหนักใช่ไหม
อะไรนะครับ
ต้องไปเพิ่มน้ำหนักอีกไหมเพราะว่า
ต้องเพิ่มน้ำหนักครับตอนนี้หนัก65แต่ว่าคิดว่าอยากให้ไปถึง70อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเป็นเป้าหมายด้านอื่นเนี่ยก็คือคิดว่าหลังจากนี้จะเอาดีด้านออกกำลังกายแบบทางด้านที่เป็นครูด้วยคือตั้งใจว่าจะเอาดีแบบจริงจังเลยอะไรเงี้ยครับก็ มันถึงเวลาแล้วว่าผมก็ไปเรียนมาไปสอบมาอะไรเงี้ยครับผม
อะไรที่ทำให้เราหลงใหลขนาด
อะไรที่ทำให้เราหลงใหลขนาดนี้ครับเพราะว่าคือผมรู้สึกว่าผมมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมอ่ะ มีเหมือนเห็นคุณค่าในตัวเองแบบฉายแสงออกมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราตั้งใจทำอะไรหลายๆอย่าง จนกระทั่งคือผมเป็นคนตั้งใจทำทุกอย่างเลยครับไม่ว่าอะไรมันจะเข้ามาในชีวิตอะรวมถึงการออกกำลังกายแล้วทีนี้พอเราทำเรื่องออกกำลังกายแล้วจนเหมือนแบบ ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นแล้วตัวเรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วคนที่เฝ้ามองเราอะครับผมรู้สึกว่าเขาเฝ้ามองเราด้วยการเห็นเป็นตัวอย่างและเป็นไอดอลเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นจุดที่เราอะทำได้ดีแล้วอะไรเงี้ยที่เหลือก็แค่เอาความตั้งใจที่เป็นนิสัยอะใส่ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ทำต่อไปยาวๆเงี้ย
ก็คือจากนี้แผ่วไม่ได้แล้ว
อะไรนะครับ
จากนี้แผ่วไม่ได้แล้ว
ไม่แผ่วไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ออกไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
แผ่วแผ่วแบบแผ่ว
ใช่
แผ่วแผ่วแผ่ว
ไม่ได้แล้ว
อ๋อแผ่วแผ่วไม่ได้แล้ว
ต้องหนักกว่าเดิม
ใช่ครับแผ่วไม่ได้แล้วครับ
เรียกว่า
ล่าสุดนี้ยิ่งแผ่วไม่ได้แล้วครับ
เรียกว่าเราเป็นไอคอนของ คนออกกำลังกายเลยกี่ไหมสำหรับเราคิดเป็นอย่างนั้นไหมว่าเรา
ก็คืออยากให้ตัวเองเป็นแบบนั้นคือล่าสุดอ่ะที่ผมเปิดรับสมัครนักเรียนมา train กับผมเนี่ยครับก็ผมดีใจมากแบบมีหลายคนมากเลยครับที่เขาแบบบอกว่าเวลาถ้าเขาไปก่อนที่เขาจะมาเจอเราแล้วเรามา train กับเราอ่ะเขาไปที่ยิมแล้วเอารูปผมแบบเปิดให้เทรนเนอร์ดูว่าแบบ
ฉันเอาแบบนี้
อยากหุ่นแบบนี้อะไรเงี้ยโหแบบชื่นใจ
ก็ใกล้ความฝันแบบที่เมื่อกี้นัดบอกนี่ว่าแบบ
ใช่ครับมันคือแบบมาแล้วอะไรเงี้ยถ้าเราแบบเป๊ะกว่านี้ได้ก็ยิ่ง perfect เลยครับ
พอเรามาเอาดีด้านนี้แล้วงานในวงการเราจะ fade ลงไหมคะหรือว่า
อ๋อ ก็ถ้าถามว่าจะ fade ลงไหมผมคิดว่ามันถูกหั่นเปอร์เซ็นต์แล้วครับก็เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะออกกำลังกายเต็มที่แล้วมาสอนมาเรียนเต็มที่เรื่องนี้ครับเราให้100%เราอยู่กับวงการบันเทิงแต่ว่าตอนเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นกึ่งกึ่ง50-50แล้ว มันมี50%ที่เกิดขึ้นใหม่เป็นเรื่องออกกำลังกายแล้วก็ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย50%เนี้ยมันจะค่อยๆพัฒนาทีนี้ก็เราก็ manage เวลาแล้วเราก็สามารถที่จะกรองงานได้มากขึ้น ว่างานในวงการเนี่ยงานไหนที่เราคิดว่าเฮ้ยมันไปด้วยกันกับ character เราได้แล้วเราก็ลุยต่ออะไรเงี้ยครับ
เกี่ยวกับช่วงในช่วงก่อนหน้านี้ที่งานมันอาจจะแบบซาซาลงด้วยไหมคะแบบเราจะหันมาทางนี้จะดีกว่า
อ๋อมีส่วนเลยครับคือตอนที่ ทุกคนคงเคยทุกคนเจอแล้วช่วงโควิดนะครับ งานจ้างเอยหรือว่าละครที่ต้องหยุดถ่ายเนี่ยมันทำให้เรามีเวลาคิดทบทวนกับตัวเองว่าเฮ้ยเราจะอะไรต่อไปดีคือเราคิดแค่ว่าสมมติถ้าสิ่งนี้มันอยู่กับเราไปชั่วชีวิตล่ะ สมมติโลกนี้มันอยู่ไปเลยอะขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะทำอะไรดีแล้วเราก็มองดูว่าเรารักอะไรมากที่สุดผมก็ให้คำตอบตัวเองว่าเอ้ยตอนนี้เราเจอว่าเรารักการออกกำลังกายรักการปั้นหุ่น ผมก็เลยลองไปเรียน พอทีนี้พอไปเรียนปุ๊บมันก็เลยยิ่งชอบก็เลยถ้าตอบคำถามก็คือใช่เลยครับช่วงที่ทำให้เราผ่อนจากงานในวงการบันเทิงมันให้เราแบบสำรวจตัวเองมากขึ้นแล้วมันเจอถนนอีกเส้นหนึ่งที่เราเดินบนเส้นนั้นแล้วเราก็มีความสุขมากเหมือนกันครับ
แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นทิ้งวงการไปเลยแต่เวทงานเอา
ใช่ครับเราก็จะเวทงานดูว่าเราสามารถจัดการเวลาได้ขนาดไหนแล้วก็อาจจะต้องดูว่า ธุรกิจใหม่ที่ผมเปิดเรื่องคอร์สออกกำลังเนี่ยมีแบบมีเขาเรียกว่ามีนักเรียนมากน้อยแค่ไหนแล้วเราก็จะจัดสรรเวลาอีกทีหนึ่ง
กลัวเรื่องความเสี่ยงไหมคะเพราะว่าอย่างตอนโควิดมันก็เคยเจอแบบยิมปิดมาแล้วหลายเดือนมาก
อ๋อครับ
กลัวเรื่องความเสี่ยงตรงนั้นอีกไหมคะ
ก็เรื่องความเสี่ยงถ้าพูดถึงธุรกิจ เครื่องคอร์สออกกำลังเนี่ยมันผมคิดว่าเราก็รับมือโดยการที่ปรับมันเป็นออนไลน์ซะส่วนมากครับคือของผมเนี่ยในอนาคตคิดว่าน่าจะได้เปิดยิมหรือเปิดสตูดิโอเป็นของตัวเองแต่ตอนนี้เป็นการจัดโปรแกรมออนไลน์ให้กับนักเรียนครับ
อ่า
ก็เลยถ้าเป็นออนไลน์ก็ไม่มีปัญหาแล้วก็อาจจะมีนัดเหมือนแบบนักเรียนมาเจอเป็นครั้งคราวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยนัดเป็นแค่เวิร์กช็อป1วันให้เขาเคลื่อนไหวตัวให้ถูกต้องก่อนเพราะหลังจากนี้พอเขาได้ออกโปรแกรมของผมส่งไปเขาจะได้ไม่เจ็บเดี๋ยวเขาไปเคลื่อนไหวผิดแล้วเขาจะเจ็บอะไรเงี้ย
อ่าฮะแต่ถ้าเกิดจะเปิดยิมเองมันก็ใช้เงินเยอะนะ
อ๋อใช่ครับก็เก็บเงิน <laughs> คือก็ตอนนี้ก็คือทำงานเก็บเงินนะครับแต่ว่าความฝันนะครับอยากมีสตูดิโอออกกำลังกายเป็นของตัวเองมากๆ
อ่า